นี่มาแล้วมาแล้ว มาทำอะไรอยู่อุ้ยตูน
Kirkkonummi state of mind, A, D, O, D, M, C, Rambo, Heinis, köyhä, Jone ja T. Kromi katku, hyvälle nenä ku pomma seinä, L, E, likainen, etelä, likainen.
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับดิจิตอลรับเข้าสู่รายการ WGC TV นะครับอยู่กับผมโดนเจ้าเก่าเช่นเคยนะครับ ก็มาอยู่กับรถ โอ้โห ดูสี <laughs> คือแบบว่า โอ้โหแบบ ปี๊ดปาร์ตมากครับ สุดยอดเลยฮะ <laughs> ลายคริสต์มาสสีแดงแป๊ดเลยนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 14 นะครับ 14 ก็ นะก็ตามภาษาวันหยุดนะครับ ก็อาจจะไปแบบว่าพักผ่อนนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือไปเที่ยวเล่นตามภาษานะฮะก็อาจจะไม่ได้มาทำคลิปรีวิวแบบว่าเล่นเอง ฉะนั้นเราก็จะมาทำ replay นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา วันนี้ก็ไปเล่นอยู่ในเมืองมานะครับ ก็อยู่ขอนแก่นเนาะก็จะเป็นถนนข้าวเหนียวใช่ไหมถนนข้าวเหนียวก็ไปเดินเล่นกับเพื่อนมานิดหน่อยนะฮะ ก็เพิ่งกลับมาประมาณ2 ทุ่มแล้วก็นอน <laughs> ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งครับเพิ่งตื่นครับ คือมันเหนื่อยฮะ เดินไปเดินมาเดินมาแบบ 3-4 ชั่วโมงเงี้ยช่างมันแล้วกันนะ เอาเป็นว่าสงกรานต์ก็ขอให้มีความสุขนะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะฮะรักษาสุขภาพกันด้วยเดินทางปลอดภัยนะฮะอย่าขับรถเร็วอย่ากินเหล้านะฮะขณะขับรถอ่ะจบอ่ะ นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ replay นะครับของคุณ NOI หน่อยน้อย หน่อยน้อย <laughs> ผมควรเรียกเขาว่าเรียกคุณ น้อยแล้วกันหน่อย เออ น้อยอะเรียกน้อยแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเรียกชื่อไทยอะไร นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในห้อง tier 10 แล้วก็ tier 9 tier 8 นะครับ ก็เป็น top ห้องครับ น่าจะยิงขี้แตกขี้แตนนะครับไปอยู่กับรถถังที่มีชื่อว่า FV 4005 นะครับ stage 2นะครับก็จะเป็นรถถัง ยานเกราะพิฆาตรถถัง tier 10 ของอังกฤษนะครับ ก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของปืนที่ มีพลังที่รุนแรงที่สุดในเกมนะฮะมันกระตุกกระตุก ping ขึ้น 300 คืออะไรครับ นะฮะเอาไปหนึ่งนะครับก็ลูกของเขาจะอยู่ที่ 1,750 damage นะครับเจาะเกราะที่ 230 ถ้าเป็นลูก AP นะครับก็จะ 1,150 ครับเจาะ 310 นะฮะ ก็ค่อนข้างจะเปลืองเงินนะครับถ้าเกิดใช้ลูก H ยิงบ่อยๆ หรือเป็นลูกทองนั่นเองนะแต่ว่าจะได้เปรียบกับการที่ยิงรถถังที่มันบางๆ หรือว่ายิงจุดอ่อนรถถังต่างๆนะครับก็คือมีสิทธิ์ one hit kill ได้ทุกคันเลย ยกเว้นพวกรถถังเลือดสัก 2-3 พันขึ้นนะอาจจะยากหน่อย อ่ะตอนนี้ก็มาจอดตรงนี้ก่อนนะครับ
Surprise, motherfucker.
ในด่าน ซิดฟิตโอ้โห โอ้ยเจอคู่อลีครับ โอ้โหมันคงน่าเสียฮะคุณผู้ชม แล้วทำไมมันแหลกๆวะ ผมไปรีเน็ตก่อนได้ไหมเนี่ยดู ping ผมฮะมันขึ้น300เลยเห็นไหมตรงมุมซ้ายบนอ่ะ replay ก็อาจจะกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เน็ตมันหลอนๆขออภัย โหลดกระสุนเสร็จแล้วอ่ะรอ ตอนนี้ก็เสียงเหมือนคนเพิ่งตื่นก็ขออภัยแล้วก็หากมีเสียงพัดลมนะฮะนี่ไง wrong server จริงด้วยครับ แสดงว่าตอนนี้อยู่เซิร์ฟออสเตรเลียนะครับแล้วก็พิมพ์มีคนพิมพ์มาเอ้ยเข้าเซิร์ฟผิดว่ะ ทำให้ ping มันขึ้นอย่างที่เห็นนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเลือกเป็นเซิร์ฟฮ่องกงอยู่ หมายถึงว่าจุดที่เราอยู่อ่ะเราอยู่ในโซนของพวกฮ่องกงแต่ว่าเซิร์ฟที่คุณนอยไปเล่นน่ะอยู่ในออสเตรเลียฮะทำให้ ping มันค่อนข้างจะเยอะนะฮะแต่ว่ายังเล่นได้นี่ก็นับถือใจจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยนี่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 ตูดอุ้ยตูดขาด นะครับตูดขาด โอ้โห นะครับหากพูดถึงรถถังปืนที่ติดปืน183ก็จะมี FV 215B 183นะครับแล้วก็ FV 4005 Stage 2นะครับซึ่งทั้งสองคันนี้ก็จะเป็นรถถังที่ มีความน่ากลัวนะครับแต่หลายคนนี่ไม่ค่อยอยากจะมาสู้กับมันเท่าไหร่ยกเว้นว่าเวลามันยิงไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นอะไรที่หอมหวานมากๆนะฮะซึ่งมันไม่สามารถป้องกันตัวเองได้เลยเพราะว่ามันโหลดกระสุนค่อนข้างนานแล้วตอนนี้ป้อมของคุณน้อย <laughs> ก็จะไปมาคือ ping กูเยอะไง ping กูเยอะ ดู replay มันต้องใช้เน็ตนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดไม่มีเน็ตก็ดู replay ไม่ได้นะเว้ย เรามา ต้อนรับสงกรานต์ด้วยยิงตัวแตกกันหน่อยฮะนี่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 เพจล่างไปเลยเบเบ้
Why you bully me?
บึ้มโอ้โห full damage ครับ 1,950 ครับ โอ้โหนี่มันเกินค่าประมาณไปเยอะเลยนะฮะ คือคุณผู้ชมต้องเข้าใจว่าระบบเกมเนี้ยมันจะบวกลบ 25% นะครับสำหรับความแรงแล้วก็อัตราการเจาะเกราะหรือเรียกว่าrandom number generator นะฮะหรือ ROG สักอย่างนะฮะโอ้โหขับมาอย่างนี้เหรอวะ อู้นี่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  tier 8ก็ตายสิ M4 ครับ M4 Sherman มันจะเอาอะไรไปหนาครับ หนาถึง100หรือเปล่ายังไม่รู้ <laughs> นี่จอดตั้ง230โอ้โหโดนยิงตูดครับตอนนี้หนีก่อน นะครับก็มันจะบวกลบ 25% นะครับหมายความว่ายังไงเดี๋ยวผมอธิบายให้ดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพับจอก่อน เป็นไงเห็นเลขไหมเห็นเลขไหมสมมุติว่าบวกลบ 25% หมายความว่าอย่างไงอย่างเช่นเอาง่ายๆก่อนถ้าปืนคุณผู้ชมเจาะที่100มิลลิเมตรนะฮะแล้วก็ทำความเสียหายที่100มิลลิเมตรเท่ากันอ่ะบวกลบ 25% หมายความว่าเนี่ยนี่คือ damage พื้นฐานของเราซึ่งเรายิงไปเนี่ยมีโอกาสที่จะ ยิงแรงหรือเบาได้นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราสุ่มได้ตัวเลขที่ทำให้ปืนเราเบาลงก็คือ อะไรนะลบ 25% เห็นไหม นะความแรงก็เหลือ 75 นะครับหรือถ้าเกิดว่าเราสุ่มได้เลขที่มันเยอะๆนะฮะบวก 25% เห็นไหมความแรงสูงสุดก็คือ 125 แต่ไม่ได้หมายความว่าอ่ะมันจะสุ่มได้เฉพาะ 125 หรือ 75 แต่ว่ามันจะรวมแบบว่าอ่ะ damage พื้นฐานคือ 100 คุณผู้ชมอาจจะยิงได้เกินค่ามาตรฐานตั้งแต่ 101 damage จนถึง 125 อันนี้คือ max สุดหรืออาจจะยิงได้ต่ำกว่ามาตรฐานคือตั้งแต่ 99 ลงมาถึง 75เป็นต้นซึ่งอัตราการเจาะเกราะก็จะคิดเหมือนกันนะครับอย่างเช่น ลูก H ของ FV 405 Stage 2นะครับเจาะที่ 230แต่ทำไมบางทีเรายิงรถถังที่มันหนากว่า 230 แล้วมันเจาะเข้าเพราะว่ามันมีบวก 25% นะฮะก็คือบวกไปอีก 25% แสดงว่า มันจะเจาะมากสุดที่ 287 นะครับหากมันสุ่มได้ค่าเจาะเกราะสูงๆรถถังที่หนาไม่ถึง 287 ก็อาจจะแตกได้นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหนาที่ 230 เนี่ยคือมันอาจจะมีโอกาสเข้ามากขึ้นนั่นแหละนะรถถังขนาดหนาประมาณค่ามาตรฐานมันแต่รถถังขนาดที่หนาเกินค่ามาตรฐานก็อย่าเพิ่งแน่นอนใจนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสสุ่มได้ค่าเจาะเกราะที่สูงกว่าที่มันเขียนไว้นะฮะก็อาจจะตัวแตกได้หรือบางทีเนี่ยเอ้ยทำไมรถถังหนาแค่200ทำไมยิงไม่เข้าวะก็เพราะว่ามันสุ่มได้ต่ำกว่าค่ามาตรฐานไงฮะดูดิเห็นไหม ลบ 25% เนี่ยนี่คืออัตราการเจาะเกราะที่มันจะสามารถเจาะได้ต่ำที่สุดนะครับก็คือรถถังคันไหนเนี่ยหนาน้อยกว่า170ยังไงก็โดนยิงเข้าชัวร์ๆนะแต่ว่าคันไหนหนาสัก200ถ้าเกิดว่า กระสุนนั้นๆมันสุ่มได้ค่าเจาะเกราะที่น้อยกว่า200พอดีอาจจะได้สัก170 175อย่างเงี้ยฮะก็จะยิงไม่เข้านั่นเอง นะมาดูที่ damage บ้าง damage มา700 1750ใช่ไหมแต่ทำไมถึงยิงรถถังเลือด 1950 แตกนัดเดียวนะฮะทำไมถึงยิงแตกเห็นไหมเพราะว่า บวก 25% เห็นไหม อันนี้คือ damage สูงสุดนะครับที่ปืนของ 183 จะยิงได้นะฮะก็คือสมมติว่าคุณผู้ชมอันดับแรกเจาะเข้าแล้ว โอเคเราจะมีสิทธิ์ในการสุ่ม damage ก็คือ 1750 นี่คือวางไว้ก่อน แล้วก็มาลุ้นกันว่า damage จะต่ำหรือจะสูงกว่านะครับซึ่งสามารถสูงได้ถึง 2,187 นะครับแล้วก็สามารถต่ำได้ถึงนะฮะต่ำได้ถึง ลบ ปรับเห็นไหมต่ำได้แค่ 1,300 ก็จะเห็นอยู่ใช่ไหมว่ามันมีไอ้121เนี่ยเมื่อกี้ที่คุณนอยยิงไปเนี่ยลดไปแค่ 1,400 ทำไมไม่เป็น 1,700 ทำไมไม่เป็น 1,800 1,900 ทำไมไม่ตายเพราะว่ามันสุ่มได้น้อยไงฮะต้องอยู่ที่ระบบเกมอยู่ที่ดวงของเรานะครับว่าเราจะ lucky แค่ไหนนะครับบางคลิปบางอันที่ผมไปเห็นมาก็ยิงตุ้ม 2,000 2,000 2,000 ตายห่าทั้งทีมก็มีนะฮะบางทียิงไป 1,400 1,500 1,400 1,500 ไม่ขึ้น 1,700 สักทีก็มีนะฮะ หวังว่าจะเข้าใจประมาณนี้ อ่ะกลับเข้าเกมต่อ เห็นไหมก็ประมาณนี้หวังว่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับก็ตอนนี้ยิงไปทั้งหมดฮัลโหล เล็งดีเล็งดี บึ้ม โอเคฮะอันนี้ยิงไม่เข้านะฮะ ยิงเข้าไป700กว่า ยิงไป 7,000 แล้วโอ้ตายห่าฆ่าไป2คัน นะครับสำหรับลูกระเบิดนะครับหรือว่าลูกเฮดนะครับก็ถือว่าเป็นลูกระเบิดเหมือนกันหากเราเจาะไม่เข้าเนี่ยอย่างน้อยนะครับ damage ที่ทำได้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของ damage มาตรฐานของมันอย่างเช่น damage ของปืนเนี่ยอยู่ที่ 1,750 สมมุติว่าเราเจาะไม่เข้า damage อาจจะอยู่ที่ประมาณ 900 800นะฮะลงมาอาจจะ600 500ก็แล้วแต่มุมที่ยิงเพจล่างเรียบร้อยครับผม ไม่เข้าวะ นึกว่าเข้าวะเนี่ยถ้าเข้านี่โลนี่ตัวแตกไปแล้ว <coughs> เห็นไหมยังไม่ได้กินน้ำเลยตื่นมาเสียงมันแหบๆเนี่ยขออภัย ตอนนี้โลจะพยายามจะออกมายิงล้างแค้นนะครับ เลือดเหลือ900ครับโลนะฮะนัดต่อไปน่าจะแตกนะครับตอนนี้คุณนอยโหลดกระสุนเสร็จแล้วโลก็ยิงฮะ1นัด คุณนอยไม่มีที่ซ่อมตีนนะครับ ตอนนี้คุณนอยรอก่อนฮะ โลมันทำไว้แสบมาก เลือดเหลือ900นี่ถ้ายิงเจาะเข้าที่ตายชัวร์ๆครับยังไงก็ตาย เหลือ700แล้วเอา ยิงไปโอเค เจาะเข้าเปล่าไม่รู้นะฮะ ลูกระเบิดครับยิงไปเลยครับอย่าไปคิดมากครับยิงไว้ก่อนที่มีโอกาสนะครับ เหลือที่30ครับ ที่30รถถังยานเกราะพิฆาตรถถังของอเมริกานะฮะ อ่ะตอนนี้รอโหลดกระสุนครับ ชอบสีรถว่ะสีรถมันแบบปิดปราดมากฮัลโหลไม่มีฮะ ต้องอยู่ทางขวาครับ นี่มาแล้วมาแล้ว มันทำอะไรอยู่อุ้ยตูดตูด ตูดตูดเรียบร้อย เหลืออะไรล่ะนะฮะยิงไป 9,400 ครับ เนาะโอเคนะ คือหลายๆคนก็อาจจะเข้าใจผิดว่านะฮะ FV 405 นะครับเป็นรถถังสไนอย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันบางมันอะไรอย่างนี้แต่จริงๆนะครับรถถังทุกคันนะฮะเราสามารถเอามาขึ้นแถวหน้าได้หมดนะฮะ เรียบร้อย นะครับเราสามารถเอามาขึ้นแถวหน้าได้หมดทุกคันนะครับถ้าใจเราต้องการนะครับเพราะผมก็ทำมาเกือบทุกคลิปนะฮะรถบางๆกลัวขึ้นหน้าหมดเลย แต่ว่าอาจจะต้องดูจังหวะนิดนึงนะพยายามเดี๋ยวโดนยิงนะฮะอันนี้ก็ยิงไปทั้งหมด 9,958 damage นะครับฆ่าไป 5 คัน ส่วนคันสุดท้ายก็คือ RHM นะฮะน่าจะยิงไม่ทัน โดนไฟขึ้นครับ ยิงทันไหมวะ ระวังระวังเอาลูกระเบิดมานี่ตัวแตกนะครับระวัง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  เสี่ยงไม่ได้ฮะ นั่นไงมันก็นี่เหมือนกัน โอเคน่าจะโดนเพื่อจัดการ ตัวนี้ขับรถเล่นไปเรียบร้อยนะฮะจบกันไปนะครับสำหรับรถถังราย โอเคครับก็อยู่ในหน้า replay ของคุณ Noi นะครับก็ใครที่สนใจจะส่ง replay นะครับก็สามารถอัปโหลดมาได้ที่นะครับ wotreplay.eu นะครับทับไซต์ทับนะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็ไปที่ Facebook Fanpage WGC TV นะครับแล้วก็ไปที่กล่องข้อความได้เลยแล้วก็พิมพ์ลงมาวางป้างเรียบร้อยเดี๋ยวผมไปกดดูเอา นะครับ <laughs> นะก็ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าสถิติของคุณ Noi แล้วกันนะครับก็ยิงไปทั้งหมด 9,958 damage นะฮะฆ่าไป 5 คันด้วยกันนะครับก็จริงๆคือมันอยู่ในห้อง tier 8แต่ว่าอยู่ในห้อง tier 8 damage แบบว่าเข้าใจไหมว่าอย่างเช่นห้อง tier 10เนี่ยเลือดรวมของอีกฝั่งหนึ่งอาจจะสัก 30,000 แต่พออยู่ในห้อง tier 8อะเลือดรวมอาจจะอยู่แค่ 20,000 นะฮะซึ่งการที่เรายิงได้เยอะขนาดนี้ก็ถือว่าโอ้โห ดีมากเลยนะครับก็นะ M แตกครับได้เปรียบปืนลำกล้องใหญ่ครับแล้วก็แสนแตกนะครับโอ้โหนะได้ทุกอย่างเลยนะครับก็ยิงไปทั้งหมดครับ10นัดนะครับยิงโดน9ครับพลาดไปนัด1นะครับเจาะเข้า7นะครับก็จะมีบางนัดที่เจาะไม่เข้านะครับก็ยิงได้700 500 700ประมาณนี้ฮะ นะก็อ่ะ 9,000 นะค่ากระสุนก็ <laughs> คือลูกทองนะครับลูกทองของ183ครับลูกละ 8,000 นะฮะ ใช่ครับผมบอกเลยลูกละ 8,000 ฉะนั้นนะครับรถถังคันนี้นะครับถ้าเกิดว่าคิดจะใช้ลูกทองแล้วมันไม่สามารถหาเงินได้นะครับ อันนี้คือตาที่เราไม่ตายนะครับคิดภาพว่าสมมติว่าเรายิงสัก10 นัดแล้วก็เราตายด้วยนะครับค่าซ่อมรวมค่ากระสุนนี่ก็น่าจะเกินแสนนะครับก็จะขาดทุนทันทีนะครับ <laughs> อันนี้ก็อยู่ในด่านเมืองแต่ว่าพูดถึงเนี่ยก็ขอชื่นชมคุณ Noi นะครับในระดับหนึ่งก็คือ1เนี่ย รถถัง IV 05 2ที่เล่าไปคือมันบางนะครับมันเป็นอะไรที่โคตรกระดานนะครับเกาะรอบตัวมันแค่แบบว่า10มิลลิเมตรนะฮะรถ tier 1ก็ยิงเข้าคิดออกปะ ซึ่งการที่จะเอามาขึ้นแถวหนึ่งนะขึ้นไปไล่ยิงคนในเมืองเนี่ยมันต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ในการอ่านแผนที่ ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับต้องใช้การฝึกฝนพอสมควรนะฮะ จริงๆคือถ้าอยากจะขึ้นแนวหน้าและชอบปืน183ก็แนะนำไปเป็น FV 215B 183ดีกว่าก็จะได้เรื่องของเกราะที่หนามากขึ้นเลือดที่เยอะมากขึ้น นะครับก็น่าจะโอเคขึ้นในเมืองแต่โซนคันนี้ก็อาจจะเหมาะกับสายสไนแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ รถถังทุกคันในเกมนะฮะสามารถขึ้นแถวหนึ่งได้นะครับถ้าใจต้องการนะฮะ ไม่ว่าคุณจะเล่นรถอะไร <laughs> ยกเว้นอัตจรนะเราจะไม่พูดถึงอัตจร โอ้โหยิงยับยุยี่เลยนะฮะนะก็ ล่าสุดใช่ไหมล่าสุดมันก็มีข่าวมาว่า FV 405 Stage 2 จะได้รับการ nerf ครั้งยิ่งใหญ่นะฮะส่วนใหญ่จะเป็นพวกของเรื่องความเร็วนะครับ อาจจะลดความเร็วลดอัตราเร่งลดการหมุนป้อมปืนต่างๆครับทำให้ มันน่าจะเล่นยากขึ้นพอสมควรก็อาจจะได้กลับไปสายสไนเหมือนเดิมนะครับที่มันสามารถขึ้นมาแถวหนึ่งได้นี่ผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็คืออัตราเร่งครับ ถึงมันจะคันใหญ่นะฮะถึงมันจะบางแต่ว่ามันก็ยังเร็วกว่ารถถังหนักหลายๆคันในเกมส่วนใหญ่สำหรับ tier 10นะคือมันก็มีความเร็วพอสมควรถึงความเร็วสูงสุดมันไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าอัตราการออกตัวอัตราการหมุนตัวถังเนี้ยมันค่อนข้างจะโอเคอยู่ทำให้มันสามารถไปเฟี้ยวฟ้าวในเมืองได้ง่ายนิดหน่อยนะฮะถ้าไม่โดนยิง อ่ะสำหรับวันนี้ก็พอประมาณนี้ตี 2ก็แล้วเนี่ยอุ้ยตายแล้วนะฮะตัดต่อเสร็จได้ดูประมาณเช้าๆพอดีวันนี้ก็เป็นวันที่15นะฮะ15 16หยุดชดเชยนะฮะโอเควันจันทร์แล้วนี่หว่านะก็หลังจากเปิดวันอังคารมาก็เรียนปกตินะจ๊ะจุ๊บๆนะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะคุณ Noi อีกครั้งนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านที่รับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย <laughs> ดูเสียงแหบเลย